ชอบไหม
ชอบค่ะชอบมากค่ะพ่อกับแม่ก็ชอบแฟนก็ชอบคือทุกคนในครอบครัวก็คือ
อืม
เห็นว่าบ้านก็สวยอย่างเงี้ยค่ะชอบค่ะ
ครับ ลงตัวเนาะ
ลงตัวค่ะ
คือ
ค่ะ
วันนี้มาแสดงความยินดีเนาะ
ขอบคุณมากค่ะ
แนนครูแนนเนาะ
ค่ะ
ครูแนนรับราชการครู นะครับแล้วก็ ให้ทาง ผมเนี่ยเป็นคนดำเนินการให้ตั้งแต่กระบวนการ ของเรา ตั้งแต่เช็คเครดิตใช่ไหม
ใช่ค่ะเช็คเครดิต
เช็คเครดิตบูโรนะครับเช็ควงเงินกู้ได้วงเงินกู้แล้วก็มาออกแบบบ้านร่วมกันบ้านหลังนี้ ชอบไหม
ชอบค่ะชอบมากค่ะพ่อกับแม่ก็ชอบแฟนก็ชอบคือทุกคนในครอบครัวก็คือ
อืม
เห็นว่าบ้านก็สวยอย่างเงี้ยค่ะชอบค่ะ
ครับ ลงตัวเนาะ
ลงตัวค่ะ
คือตอนแรกที่เราเขียนแปลนกันมันเหมือนจะเล็กไปเนาะตอนนั้น
ใช่ค่ะ
แต่พอมันเสร็จก็โอเคนะ
พอเสร็จก็โอเคค่ะ
ครับ
ได้ค่ะคือขนาด
ทุกอย่างลงตัว
พอเหมาะ
ครับ
เท่านี้ค่ะเหมาะอยู่เป็นครอบครัว3 ถึง 4 คนประมาณเนี้ยค่ะพอดี
ช่างเป็นไงบ้าง
ช่างก็ถือว่าทำงานได้เร็วนะคะ
อืม
คือ ถึงเวลาก็คือช่างก็จะเข้ามาทำงานก็คือหน้างานก็ถือว่าทำเร็วพอสมควรค่ะ
มือเป็นไงบ้าง
ฝีมือดีค่ะเพราะว่า น้าก็มาดูด้วยก็คือพ่อก็มาดูพ่อก็บอกว่าการฝีมือการก่อการฉาบก็ถือว่าดีค่ะฝีมือดีเลยค่ะ
อืม
งานเนียบมากค่ะ
เยี่ยมมาก ของน้องนี่ถามมาทีไรก็ดีตลอด <laughs> ก็ต้องขอบคุณแต่หน้างานก็ดีองจริงดีจริงเพราะว่าช่างหน่อยเนี่ยช่างที่ทำมาเนี่ย
ก็ดีค่ะ ค่ะ
ครับแกเนี่ยคือเราไม่ต้องไปจบช่างหรือจบวิศวะนะเรามองเราก็ดูออกนะครับว่าฝีมือในผ่านช่างฝีมือผ่านแล้วก็ระยะเวลาในการก่อสร้าง
ค่ะ
ของเรากี่เดือนนะ
เริ่มเดือนปลายเดือนมีนาค่ะ
อ่า
ปลายเดือนมีนาก็มาเสร็จประมาณเดือนกรกฎา ไม่เกิน10 สิงหาค่ะเสร็จ
อ๋อประมา
3 เดือนครึ่งประมาณเนี้ยค่ะ
ณนั้นเนาะ
ใช่ค่ะ
คือบ้านเนี่ยถ้าบ้านประมาณ ตีไปสักประมาณ100 ตารางเมตรนะครับถ้าเกิน4 เดือนถือว่าช้าถ้าใครที่ทำอยู่นะ ต้องพิจารณาแล้วแต่ในสัญญาเขาอาจจะเขียน6 เดือนหรือ8 เดือนบ้านหลังประมาณเนี้ย ในสัญญาอย่าเกิน6 เดือนนะถ้า8 เดือนมันจะลากยาวเกินไปไม่เป็นผลดีทั้งสองฝ่ายนะทั้งคนสร้างแล้วก็ของบ้านด้วยใจไม่ดีแล้วเดือนที่4 <laughs> เดือนที่4เพิ่งจะขึ้นหลังคาอย่างเงี้ย
อืม
ใจไม่ดีแต่นี่เร็วมากเนาะ
เร็วมากค่ะ
สำคัญคือ1การวางแผน ให้มันอยู่ในงบประมาณที่เรากู้ได้ของระยะเวลาในการก่อสร้างต้องดูสัญญาประกอบก็3ก็เรื่องของราคานี่แหละก็สำคัญเหมือนกัน คือต้องให้มันแมทก็ให้มีเงินเหลือด้วยส่วนหนึ่งเป็นตาม ต่างจังหวัดเรานะครับเราต้องอาจจะมีเหลือส่วนหนึ่งเพื่อที่จะซื้อของเข้าบ้าน ครับถ้าเหลือเยอะดีไม่ดีแต่ก็หนี้เยอะเหมือนกัน <laughs> ที่ตัวเองไหว
ใช่ค่ะ
ครับในเคสของคุณแนนเนี่ยนะครับ คือไม่ให้เกิน 1.5 ล้านเนาะ
ค่ะ
ว่าอยากมีส่วนหนึ่งด้วยสำหรับซื้อของเข้าบ้านไม่ถึงอ่ะทำไม่ถึง 1.5 ล้านหรอกมีเหลือเอาง่ายว่าเหลือตกแต่ง ซื้อของเข้าบ้าน100,000ทุกอย่างเป๊ะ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 หมดมันขึ้นอยู่กับหนึ่งวงเงินกู้ สองแบบแปลนบ้านถ้ามันเล็กเกินไปมันไม่ได้แล้วแหละสามที่ดินทำเลแต่ตรงนี้มันดีก็ติดเป็นตัวอำเภอเนาะ
ค่ะ
มันก็ได้ไม่มีปัญหาคือเรามองว่ายังไงก็ผ่านแต่ถ้าสูงกว่านี้ได้ไหมได้แต่ว่าด้วยวงเงินด้วยแล้วก็ด้วยภาระที่ต้องจ่ายด้วยนะครับให้มันแมทกับสามารถของเรา
ค่ะ
เนาะอันนี้เดือนเท่าไหร่ขอโทษ
เดือนละ6,200ค่ะ
โอ้ถูกมากครับ
ถูกมากค่ะ
ซึ่งมันเป็นเขาเรียกว่าอัตราคงที่เนาะ5 ปีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
5 ปี 6,200ในช่วงนี้เนี่ย ถ้ามีเยอะก็โปะเลยสามารถโปะได้ทุกเดือนทุกเดือนนะครับจ่าย10,000ไอตัว10,000มันก็จะไปตัดเงินไอตัวที่เกินจาก 6,200 อ่ะ มันก็จะไปตัดต้นมันทำให้เราผ่อนบ้านหมดเร็วใครที่จะสร้างบ้านช่วงนี้ดอกเบี้ย 3% นะครับของธอส.เนาะแนะนำเลยทำไมถึงตัดสินใจให้ผมเนี่ย เป็นคนดำเนินการให้หรือดูแลให้
ค่ะก็ก่อนอื่นนะคะก็คือได้หาข้อมูลนะคะทั้งใน Facebook ทั้งใน TikTok ในโซเชียลต่างๆนะคะหาข้อมูลซึ่งก็เจอผู้รับเหมารายอื่นด้วย
อืม อืม
ก็จากการสอบถามซึ่งก็ ผู้รับเหมารายอื่นก็รู้สึกว่าจะให้ข้อมูลที่ไม่ละเอียดพอเรายังได้ข้อมูลที่แบบ เหมือนยังกักข้อมูลอยู่แต่พอมาเจอพี่รันเนี่ยค่ะพี่รันก็คือให้ข้อมูลที่แบบละเอียดว่าเราต้องทำยังไงดำเนินการยังไง
อืม
ระยะเวลาเป็นยังไงอะค่ะเราต้องทำนี้ก่อนหนึ่งสองสามเป็นไล่ทีละลำดับเป็นขั้นตอนไปอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่า
อืม
น่าจะ ไว้ใจที่จะให้มาทำบ้านให้อะค่ะก็เลยติดต่อทางพี่รันไปเลย
อืม ครับมีอะไรอีกไหมนอกจากว่าเรื่องการให้ข้อมูลที่ชัดเจนนะครับเป็นลำดับขั้นตอนแล้วก็ ในส่วนของเรื่องของการเอกสารยื่นเอกสารทุกอย่างเนี่ยคือทางผมดำเนินการให้นะครับแล้วก็ นอกจากนั้นมีอะไรอีกไหม
อ๋อก็เพิ่มเติมก็คือทางพี่รันนะคะก็จะสร้างให้ก่อนนะคะก็คือเราไม่ต้องไปสำรองเงินที่จะ
อืม
จ่ายก่อนพี่รันก็คือจะสำรองเงินมาก่อนสร้างให้ก่อน20%พอสร้างได้20%แล้วเราค่อยจ่ายอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมีความรู้สึกว่าอุ่นใจมากขึ้นที่จะ สร้างเพราะว่าบางทีตามข่าวอะค่ะก็คือผู้รับเหมาเบี้ยวงานบ้างทิ้งงานบ้างเงี้ยค่ะก็คือจ่ายเงินไปแล้วไม่มาทำงานบ้างก็คือ
อืม
ก็รู้สึกกังวลในส่วนนี้อยู่แต่พอ
อืม
พี่รันมาสร้างให้ก่อน20%ก็รู้สึกอุ่นใจมากขึ้นก็คือ สบายใจค่ะที่จะสร้างกับพี่รัน
มากครับ
ค่ะ
ตรงนี้ก็คือเพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้าเนาะ แล้วก็ให้ลูกค้าสบายใจแล้วส่วนของธส.เขาจ่ายเงินมาเลยนะ แต่ว่าเราก็ให้ลูกค้านะเก็บไว้ก่อนนั่นแหละ เรา คือวัดใจกันเลยเราสร้างให้ก่อนอยู่แล้วแต่ในบางแบงก์นี่เขาไม่มีเงินให้นะครับเขาไม่มีเงินให้เขาต้องให้เราสร้างก่อน เพราะฉะนั้นลูกค้าในกรณีที่ อาจจะ ไม่ได้เก็บเงินหรือเงินเก็บไม่พอหรือไม่สบายใจอีกส่วนหนึ่งแต่ส่วนมากจะเป็นกังวลเรื่องไม่สบายใจมากกว่า นะเรื่องของการเบิกเงินเราสร้างเราก็เลย จัดตรงนี้ให้กับลูกค้าเพื่อที่ลูกค้าจะได้สบายใจเราก็ทำให้เต็มที่ครับถ้าอยากจะสร้างบ้านต้องทำยังไงดี
ก็ติดตามในสื่อโซเชียลเลยค่ะก็อย่างของหนูนะคะก็จะดูมาในตอตออย่างเงี้ยค่ะก็จะเห็นเป็นคลิปสั้นที่พี่รันทำให้ข้อมูลต่างๆถือว่าเป็นความรู้ด้วยนะคะสำหรับคนที่
อ่า
กำลังที่จะหาผู้รับเหมาอยู่หรือสำหรับคนที่กำลังจะต่อเติมบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่รันก็จะให้ข้อมูลไว้ในนั้นเยอะมากค่ะถือว่า
อืม
ความรู้เยอะพอสมควรนะคะแล้วก็
อืม
อย่างรีวิวอย่างเงี้ยก็จะมีในแอปฟ้าอย่างเงี้ยค่ะเยอะอยู่ค่ะก็เข้าไปติดตามได้ค่ะ
อืม ของครูแนนนะครับก็เป็นเคสที่ คือราบรื่นนะครับราบรื่นเขาเรียกว่าราบรื่นมาตั้งแต่ขบวนการแรก จนจบงานนะครับทุกอย่าง ดีหมดเลยตัวลูกค้าก็ดีก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เป็นอีกผลงานหนึ่งที่อยู่ในโซนของจังหวัดมหาสารคามใครอยากดู ผลงานการก่อสร้างบ้านก็เข้ามาดูได้ที่อำเภอแกดำนะครับเดี๋ยวทักผมมาก่อนแล้วผมให้พิกัดเข้ามาดูก่อนสำหรับใครที่จะสร้างบ้านในโซนนี้นะครับผม ก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ